รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
พระเจ้าไม่ได้อยากให้ชีวิตของเราลำบากหรอก พระองค์อยากให้เราเป็นอิสระ คุณจะหนีจากเรื่องยากๆไม่ได้หรอก ถ้าคุณหนีจากเรื่องยากๆ มันก็จะตามคุณไปตลอด ฉันจอยซ์ ไมเออร์ ฉันเชื่อว่าพระเจ้าสามารถรักษาทุกบาดแผลของคุณได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันหวังว่าคุณจะได้รับพระพรในการสอน ไม่เพียงแต่ได้รับพระพรเท่านั้น แต่มันจะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงในด้านบวกให้กับชีวิตของคุณด้วย วันนี้ฉันจะมาสอนคุณในหัวข้อความตั้งใจแน่วแน่ ในตอนที่แล้วเราได้เริ่มพูดถึงความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะรักษาท่าทีที่ถูกต้องเอาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะไม่กังวลหรืออารมณ์เสีย ทุกครั้งเวลาที่เจอปัญหา เพราะยังไงคุณก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ คือคุณเชื่อไหมว่ามันไม่เป็นอะไรเลย ที่คุณจะวางปัญหานั้นไว้กับพระเจ้าแล้วเดินหน้าต่อไปแล้วมีความสุขกับชีวิต ฉันคิดว่าฉันน่าจะได้พูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะเรามักจะคิดแบบอัตโนมัติเลยว่าถ้าเรามีปัญหาเราจะต้องรู้สึกเป็นทุกข์ตลอดเวลาที่เกิดปัญหานั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ลูกของคุณทำตัวไม่น่ารักที่โรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกทุกข์ใจเลย ถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าพระเจ้ากำลังจัดการกับเรื่องนั้นอยู่ ถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่เดินหน้า ใช้ชีวิตให้มีความสุขล่ะ เพราะว่าความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของคุณ หน้าที่ของเราก็คือการทำให้มารซาตานโมโห มันไม่ชอบเวลาที่คุณมีความสุข ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ คุณก็จะทำให้มันโมโหมากขึ้นเท่านั้น มีพระคัมภีร์อยู่ 2-3 ข้อที่ใช้คำว่าตั้งใจแน่วแน่ เวลาที่ฉันใช้คำว่าตั้งใจแน่วแน่ ฉันขอย้อนกลับไปในตอนที่แล้วหน่อย มันไม่ได้หมายความถึงความต้องการส่วนตัว ถ้าแยกจากพระเจ้าแล้ว เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย แต่หมายความว่าไม่ว่าในพระคัมภีร์บอกให้เราทำอะไร หรือไม่ว่าพระเจ้าจะบอกให้เราทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องอาศัยความตั้งใจแน่วแน่ ถ้าเราอยากทำสิ่งนั้นให้สำเร็จจริงๆ เพราะว่ามารซาตานมันจะทำงานอย่างหนักเพื่อไม่ให้เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ พระเจ้าอยากให้เราอยู่อย่างมีสันติสุข พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ แต่เราให้สันติสุขที่พิเศษของเราเอง และเรายกให้แก่ท่าน อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย เลิกปล่อยให้ตัวเองรู้สึกหวาดกลัว และถูกข่มขู่ ฉะนั้นพระเจ้าทำในส่วนของพระองค์แล้วก็คือเรามอบสันติสุขให้กับท่าน ส่วนของเราก็คือ อย่าปล่อยให้ใจของท่านเป็นทุกข์ มีใครบ้างที่รู้สึก ไม่สบายใจจากข้างในลึกๆของคุณ กุญแจสำคัญก็คือคุณต้องหยุดมันก่อนที่มันจะขึ้นมาถึงปากของคุณ เพราะเมื่อไหร่ที่มันมาถึงตรงนี้แล้ว คุณก็กำลังทำให้ปัญหามันใหญ่ขึ้นด้วยการ ทีนี้คุณก็ต้องมีเรื่องที่ต้องสารภาพเพิ่มขึ้นอีก1เปโตรบทที่5ข้อ8ถึงข้อ9จงควบคุมตนเอง ซึ่งหมายถึงมีวินัย มีสติสัมปชัญญะ จงระวังระไวให้ดีตลอดเวลา เพราะศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อต่อต้านการโจมตีของซาตาน ด้วยการหยั่งรากลึกในพระวจนะมั่นคงแข็งแกร่งไม่หวั่นไหวและเด็ดเดี่ยว โดยรู้ว่าพวกพี่น้องของท่านพระกายของพระคริสต์ทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ยากลำบาก อย่างเดียวกัน อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในฟิลิปปีบทที่3ว่าความตั้งใจแน่วแน่ของข้าพเจ้าคือการรู้จักพระองค์รู้จักฤทธิ์เดชแห่งการคืนพระชนม์ของพระองค์ข้อนี้มันเหมือนดึงให้ฉันหลุดออกจากร่าง มันดึงให้ฉันหลุดออกจากปัญหาต่างๆในระหว่างที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้คุณสามารถถูกดึงขึ้นจากปัญหาไปหาพระเจ้าได้ถึงแม้ปัญหาจะยังอยู่ก็ตามอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะรู้จักพระองค์ในวิธีการที่ข้าพเจ้าสามารถทำได้ ดูเหมือนว่ามีบางคนที่มีเรื่อง ให้กังวลและอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา จนมันอาจจะกลายเป็นนิสัยของคุณไปเลยก็ได้ คุณอาจจะทำให้เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาให้กลายมาเป็นปัญหาก็ได้ที่บางคนอาจจะใช้คำว่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ และเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์สำหรับฉันหลังจากที่ฉันศึกษาพระคัมภีร์มา 45 ปีและดำเนินชีวิตกับพระเจ้า มีหลายๆเรื่องที่ฉันไม่รู้สึกโมโหอีกแล้ว ทั้งๆที่เมื่อก่อนมันทำให้ฉันโมโหมากๆซึ่งเป็นตอนที่ฉันยังไม่เป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ยังเป็นทารกในฝ่ายวิญญาณเราทุกคนต้องผ่านไปทีละขั้น แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณเชื่อพระเจ้ามา50 ปีแล้วแต่คุณยังอยู่ในระดับที่1ก็แปลว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องแล้ว พระเจ้าไม่ผิดหวังถ้าเรายังไปไม่ถึงจุดหมาย แต่พระองค์ทรงคาดหวังให้เราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆฉะนั้นเราควรหันกลับมาดูชีวิตของเราว่า แต่ละปี ในแต่ละปี เราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างมีเรื่องไหนที่คุณกำลังพัฒนา เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในระดับลึกแทนที่จะใช้ชีวิตแค่ผิวเผิน ถ้าคุณลองคิดถึง ทะเล และถ้ามีพายุ เกิดขึ้นเหนือผิวน้ำผิวน้ำก็จะไม่เรียบมันเป็นคลื่นแต่ถ้าคุณดำน้ำลึกลงไปข้างล่าง ทุกอย่างจะนิ่งที่สุด เท่าที่มันจะนิ่งได้ เห็นไหมพระเจ้าอยากให้เราเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอันที่จริง เราเป็น จิตวิญญาณซึ่งอยู่ในระดับลึกเรามีจิตใจขึ้นมาอีกในขั้นหนึ่งและเราอาศัยอยู่ในร่างกาย ฉะนั้น ส่วนที่ผิดหวัง คือจิตใจความคิดความต้องการและอารมณ์ของเรา และส่วนใหญ่เหตุผลที่เราผิดหวังมีพื้นฐานมาจากความคิดของเราเอง ว่าเรามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมไหนคุณเชื่อจริงๆไหมว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นร่วมกันเพื่อเป็นผลดีสำหรับคนที่รักพระเจ้าและถูกเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เห็นไหมฉันเชื่ออย่างนั้นจริงๆเพราะตอนนี้ฉันมีประสบการณ์มากพอกับพระเจ้าฉันได้เห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก และฉันก็ได้เรียนรู้ที่จะพูดว่า เดี๋ยวเรื่องนี้มันก็จะผ่านไป นึกออกไหมซาตานมันจะพูดกับเราว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว เพราะ เราคิดว่าสถานการณ์มันจะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดแต่คุณรู้อะไรไหมคุณสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าคุณทำไปทีละวัน ฉันอยากมั่นใจว่าผู้ชมทุกคนจะเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตามถ้าคุณเดินหน้าไปทีละวัน พระเจ้าโปรดประทานกำลังที่ลูกต้องการสำหรับวันนี้ และอย่าปล่อยให้ซาตานมาบอกว่าเรื่องนี้มันจะอยู่กับคุณตลอดไปเพราะว่าคุณลองคิดถึงเรื่องอื่นๆที่คุณเคยคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้ไปตลอด และพระเจ้าทรงจัดการจนเดี๋ยวนี้ปัญหานั้นไม่มีอีกแล้ว รู้ไหมเรากังวลไปหมดทุกเรื่องแล้วเราก็ผิดหวังสิ่งที่เราควรทำก็คืออธิษฐาน มีใครสะกดคำนี้ได้ไหม อธิษฐานการตอบสนองแรกของเรากับทุกๆสถานการณ์ควรเป็นการอธิษฐานเวลาที่ฉันบอกว่าอธิษฐานอย่าคิดแบบนี้ว่า ฉันต้องไปอธิษฐานที่นั่นเท่านั้นฉันต้องอยู่ในท่าทีแบบนั้นแบบนี้ ฉันต้องมีเวลามากพอที่จะอธิษฐานนานๆไม่เลยเราต้องเรียนรู้ว่าเราสามารถอธิษฐานได้ทุกๆเรื่องเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ คุณจะอธิษฐานดังๆก็ได้หรือจะอธิษฐานเบาๆก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหน ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง หรือถ้าจะเปลี่ยนก็มีแต่จะแย่ลง ฉันอธิษฐานหลายปี ขอให้พระเจ้าช่วยเปลี่ยนสถานการณ์ของฉัน แต่พระองค์ก็ไม่เปลี่ยน จนในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าพระองค์อยากให้ฉันเองที่เปลี่ยน ไม่ใช่สถานการณ์ของฉัน บางทีเรื่องนั้นมันอาจจะหายไปแล้วแต่ก็มีเรื่องใหม่ตามหลังเข้ามา มีใครบ้าง ที่มักจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตที่แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้ โอเคเราทุกคนต้องเจอ คุณรู้ไหมว่าเฉพาะอาทิตย์ที่แล้วมีหลายเรื่องเกิดขึ้นกับฉัน แต่วันนี้ฉันก็มายืนอยู่ที่นี่ทำงานที่ฉันควรจะทำ เวลาที่เรามีปัญหาเราไม่ควรจะถอยออกมาหรือแยกตัวเองออกมา ทิ้งคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้แล้วจมอยู่แต่กับบ้านเอาแต่สงสารตัวเอง ลุกขึ้นมาพระคัมภีร์บอกให้เราตื่นตัวกระฉับกระเฉงและเราควร กระตือรือร้นทำสิ่งที่ พระเจ้าต้องการให้เราทำรักษาคำสัญญาของเราไว้ถ้าคุณตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไรสักอย่างถ้ามันเป็นไปได้ก็ให้คุณเดินหน้าและลงมือทำเลย ฉันชอบพระคัมภีร์ข้อนี้ในลูกาบทที่5ข้อที่1ถึง8ฉันยกข้อนี้ขึ้นมาใช้มันสอนฉันได้เยอะเลย ต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยเนซาเรต และฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบแต่ชาวประมงนั้นขึ้นมาจากเรือและกำลังซักอวนอยู่ พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมน พระองค์ขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่ง นิดหน่อย และพระองค์ก็ทรงประทับนั่งลงสอนฝูงชน จากเรือลำนั้น คุณรู้หรือเปล่าว่าเวลาที่คุณพูดข้ามน้ำมันจะช่วยกระจายเสียงของคุณได้ดีขึ้นพระองค์ไม่มีไมโครโฟนแต่นี่เป็นเหตุผลที่พระองค์บอกให้พวกเขาถอยออกไปจากฝั่งอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้ว จึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลา ทีนี้มาดูว่าเปโตรตอบว่ายังไง อาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืน จนหมดแรงแล้วเราก็จับอะไรไม่ได้เลย ทีนี้ เรามาลองคิดดูว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไม่ได้นอนเลย ตื่นทั้งคืน ตกปลาทั้งคืนแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย คุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่า คุณกำลังตกปลาในชีวิตเปรียบเทียบแบบนั้น หรือพูดง่ายๆก็คือคุณทำสิ่งที่ถูกต้องมาตลอดแต่ก็ยังไม่เห็นความก้าวหน้าอะไร มันก็เริ่มจะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหม คุณต้องการการฟื้นฟูคุณต้องการกำลังใจบ้างนิดหน่อย แต่คุณรู้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อท่านถูกทดลองพระองค์จะทรงจัดเตรียมให้มีทางออกเสมอ พระองค์ทำอย่างนั้นจริงๆฉะนั้น เปโตรบอกพระเยซูว่าเขารู้สึกยังไงก็บอกว่าพวกเราเหนื่อยมากแล้วพวกเราเหนื่อยแล้ว แล้วอวนพวกนี้ก็ไม่ได้ล้างง่ายๆเลย เราต้องล้างให้สะอาดแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย เขาบอกพระองค์ว่าเราจับปลาไม่ได้เลยแต่เพราะคำสั่งของพระองค์ เราจะหย่อนอวนลงอีกครั้ง ฉันชอบมากก็หมายความว่ายังไงข้าไม่คิดว่ามันจะได้ผลนะ ข้ารู้สึกไม่อยากทำเลย ไม่อยากทำเลยด้วยซ้ำ ในใจของเขาคิดแบบนั้น แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลง ตามคำของท่าน ทีนี้ ลองคิดดูสิว่าโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนถ้าทุกคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน จะเริ่มอ่าน หนังสือที่เรียกว่าพระคัมภีร์ แล้วทำตามที่พระคัมภีร์สอน ว้าว ค่ะ คือ สุดท้ายแล้วมันก็ลงเอยตรงนี้แหละ ทุกสิ่งที่พระคัมภีร์สอนก็เพื่อพวกเราทั้งนั้น แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนทำได้ยากมากพระเจ้าไม่ได้อยากให้ชีวิตของเราลำบากหรอก พระองค์อยากให้เราเป็นอิสระ คุณจะหนีจากเรื่องยากๆไม่ได้หรอกถ้าคุณหนีจากเรื่องยากๆมันก็จะตามคุณไปตลอดไม่ว่าคุณจะหนีจากเรื่องอะไรมันก็จะไล่ตามคุณแน่ แต่ถ้าคุณหันกลับไปเผชิญหน้ากับมัน คุณก็จะเอาชนะมันได้ คุณก็จะควบคุมมันได้ คุณจะกำจัดความกลัว ด้วยการวิ่งหนีจากมันไม่ได้ มีทางเดียวเท่านั้นก็คือคุณต้องเผชิญหน้ากับมัน และแน่นอน สุดท้าย พวกเขาก็ทำตามที่พระองค์ตรัสจริงๆ เมื่อพวกเขาหย่อนอวนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมาก จนอวนของพวกเขาเริ่มจะปริ เมื่อไรที่พระเยซูตรัสว่าหย่อนอวน พระองค์หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆ มีใครบ้างที่พร้อมจะหย่อนอวนแห่งพระพรในชีวิตของคุณ ฉันชอบตอนนี้ พวกเขาจึงทำสัญญาณบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่ง ให้มาช่วย พวกเขาก็มาแล้วก็ได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำ จนเรือของพวกเขาเกือบจะจม สิ่งที่ฉันชอบมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ถ้าเราทำตามที่พระเจ้าตรัส ไม่เพียงแต่เราจะมี มากพอสำหรับตัวเอง แต่เราจะมีมากจนสามารถอวยพรคนอื่นๆรอบตัวเราได้ ฉันชอบตรงนี้ เราไม่ควรต้องการพระพรเพื่อตัวเองฝ่ายเดียว แต่เราควรจะอยากเป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วย และความชื่นชมยินดีที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คือการที่คุณสามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆ เมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้วก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่า ขอท่านไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิด เพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาป ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะทำตามสิ่งที่เรารู้ ไม่ใช่ทำตามความรู้สึก หรือตามความคิดของเรา ฉะนั้นต่อไปถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจจริงๆ แน่นอนว่าคุณจะยิ่งรู้สึกแย่ลงไปอีก ถ้าคุณเอาแต่พูดถึงเรื่องนั้นเป็นชั่วโมง และตอนนี้คุณกำลังเจอปัญหาที่คุณต้องตัดสินใจจริงๆ แต่ตอนนี้อารมณ์ของคุณก็ยังไม่นิ่งเลย คือ การพยายามตัดสินใจจากอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ผิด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 มากๆเลย เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกจะโกหกคุณ คุณอาจสงสัยว่าแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ ลองไปหาที่เงียบๆสักที่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆสักพักหนึ่ง แล้วทำใจให้สงบ แล้วดูว่า จริงๆแล้วในใจเราคิดยังไงกันแน่ เพราะอะไรรู้ไหม คุณจะได้รู้ว่า คุณเชื่อจริงๆว่าพระเยซูจะช่วยปลดปล่อยคุณ ถ้าคุณศึกษาพระคัมภีร์มานานพอสมควร คุณก็จะเชื่อจริงๆ ในจิตวิญญาณของคุณ คุณก็จะรู้ เพราะว่าพระองค์จะทรงเติมเต็มจิตวิญญาณของเราด้วยสิ่งที่ดี นี่ก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ ในโรมบทที่ 12 บอกว่า จนกว่าเราจะเปลี่ยนความคิดให้เป็นไปในทางของพระเจ้า ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีทางได้สัมผัสกับแผนการที่ดีที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้เพื่อเรา มันน่าสนใจมากใช่ไหมว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา แต่แค่ความคิดผิดๆก็สามารถขัดขวางไม่ให้เรา ได้สัมผัสกับ แผนการนั้น ฉันจำได้ว่านานหลายปีที่ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าความคิดของฉัน หรือคำพูดของฉัน สามารถเปลี่ยนแปลง ชีวิตของฉันได้ โบสถ์ที่ฉันไปเขาไม่เคยสอนฉันเรื่องนี้เลย ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักคำสอนต่างๆซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ แต่เราต้องเรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิต เราต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณของเราและความคิดของเราความต้องการของเราอารมณ์ของเราและเรียนรู้วิธีที่จะรักษาทั้งหมดนี้ให้สงบนิ่ง เพื่อให้ชีวิตของเราเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ เราต้องปฏิบัติตัวตามสิ่งที่เรารู้ ไม่ใช่ตามสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึก จริงๆคุณรู้มากกว่าที่คิดนะ แต่คุณปล่อยให้จิตใจเป็นตัวควบคุมเพราะอย่างนี้เองเราถึงต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตในเชิงลึกมากขึ้น ชีวิตที่ลึกซึ้งเกิดจากผลของการมีใจที่มั่นคง ยิ่งคุณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะนิ่งมากขึ้นเท่านั้น พระคัมภีร์บอกว่ายกตัวอย่างเช่นจงหยั่งรากในความรัก ในความรักของพระเยซู คุณจะไม่คิดแบบนี้ว่าวันไหนที่ทุกอย่างราบรื่นก็แปลว่าพระเยซูรักฉัน ไม่มีใครเคยพูดแบบนี้ไหมเวลาที่คุณเจอปัญหา พระเยซูพระองค์ไม่รักลูกแล้วเหรอลูกไม่รู้สึกเลยว่าพระองค์รักลูก ฉันเคยบอกคุณว่าตอนที่ฉันยังเป็นคริสเตียนใหม่ๆฉันเคยพูดว่าพระองค์ไม่รักลูกเหรอ เดี๋ยวนี้ฉันไม่พูดแบบนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันจะไม่พูดแบบนั้นอีกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันรู้ไม่ใช่แค่รู้เท่านั้น มันไม่ใช่แค่ข้อมูลมันเป็นการเปิดเผย และนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อบางอย่างกลายเป็นการเปิดเผยไม่มีใครไม่มีซาตานจากนรกขุมไหนที่จะพรากมันไปจากคุณได้ ฉะนั้น ตรงนี้บอกว่าให้ท่านหยั่งรากลึกในความรัก เพื่อจะไม่มีใครพรากมันไปจากท่านได้ เอเฟซัสบทที่3ข้อ17ถึง18ให้พระองค์ประทับในใจของท่านสถิตอยู่ประทับอยู่และทรงตั้งพระองค์เป็นที่พำนักถาวรในชีวิตของท่านในทางความเชื่อ รู้ไหมบางครั้งฉันก็คิดเรื่องนี้ฉันคิดว่า จริงๆฉันน่าจะคิดบ่อยกว่านี้ว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในเรา คือถึงแม้ว่าฉันจะพูดออกมาแต่ก็ยังคิดว่า จริงเหรอ คือเราเป็นวิหารของพระเจ้า พระองค์ทรงอยู่ในเราพระวิญญาณทรงเติมเต็มในเรา ที่สำคัญที่สุดคือคุณมีทุกสิ่งที่ต้องการ เพื่อจะเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณแค่ต้องจำไว้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ และปิดหูให้กับคำโกหกของมารซาตาน มันเป็นจอมโกหกเลยล่ะ มันอยากให้เราเชื่อคำโกหกของมัน เราจะได้ถูกมันหลอก แล้วก็คิดว่าพระเจ้าไม่ได้รักเราหรอก เพราะไม่มีทางช่วยเรา รู้ไหม เรื่องนี้มันไม่มีทางจบได้ง่ายๆหรอก สุดท้ายมันจบไม่สวยแน่ หรือชีวิตของฉันมันห่วย ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่าน สถิตอยู่ประทับอยู่และทรงตั้งพระองค์เป็นที่พำนักถาวรในชีวิตของท่าน มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความเชื่อ เพราะคุณจะไม่รู้สึกแบบนี้ได้ตลอดเวลา ให้ท่านได้หยั่งรากลึก และตั้งมั่นอยู่ในความรัก เห็นไหม คุณจะยังมีความเชื่อในพระเจ้าได้ยังไง เวลาที่คุณเจอปัญหา ถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าพระองค์ทรงรักคุณ พระองค์ทรงรักคุณด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบ วันนี้ฉันอยากจะบอกคุณว่า เราต้องเข้าใจจริงๆว่า ถึงคุณจะปรับปรุงความประพฤติของตัวเองได้ดีมากขึ้นแค่ไหนก็ตาม พระเจ้าก็ไม่มีทางที่จะรักคุณมากไปกว่าที่พระองค์ทรงรักคุณอยู่ในตอนนี้แล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมฉันต้องพยายามปรับปรุงตัวเองอีกล่ะ เพราะคุณรักพระองค์ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามทำตัวดีขึ้นเพื่อซื้อความรักจากพระเจ้า พระองค์รักคุณตั้งแต่ตอนที่คุณยังอยู่ในบาป และส่งพระบุตรของพระองค์มาตายเพื่อคุณ พระเจ้าทรงรักคุณด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบ เราจะไม่สามารถซื้อความรักของพระองค์ได้ด้วยการประพฤติดี แต่ถ้ามีบางอย่างในชีวิตที่คุณรู้ตัวว่าคุณควรจะเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่น ความอดทน ความพยายามอดทนด้วยกำลังของตัวเอง ซึ่งมันไม่ได้ผลหรอก ยิ่งคุณพยายามเปลี่ยนแปลงมันเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแย่ลง ฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น อาจารย์เปาโลก็เคยเป็นเหมือนกัน ท่านบอกว่าสิ่งที่ข้าอยากทำข้ากลับทำไม่ได้ ส่วนสิ่งที่ไม่อยากทำสุดท้ายก็ทำอยู่ดี ฉันเข้าใจเขาจริงๆเลย และในตอนท้าย ของบทที่ 7 ในโรมท่านบอกว่า ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ หลังจากนั้นก็บอกว่า โอ้ ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ ขอบคุณพระเจ้า พระองค์จะช่วย ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ ใครจะช่วยปลดปล่อยเรา พระองค์จะช่วย ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ การตกหลุมรักพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะฝึกเรื่องอะไรก็ตามให้ฝึกเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ กับพระเยซูบอกพระองค์100 ครั้งต่อวันว่าคุณรักพระองค์มากแค่ไหน เพราะพระองค์จะบอกว่าถ้าเจ้ารักเราเจ้าจะเชื่อฟังเรา ฉะนั้นฉันเชื่อว่า ระดับการเชื่อฟังของเรา จะสอดคล้องกับระดับความรักที่เรามีให้กับพระเจ้า จริงๆ ยิ่งคุณรักพระองค์มากเท่าไหร่ คุณก็จะอยากทำทุกอย่างที่พระองค์ต้องการให้คุณทำมากขึ้นเท่านั้น และคุณก็จะไม่อยากขัดใจพระองค์ ข้าพเจ้าทูลขอท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูงและความลึกของความรักนั้น คุณรู้ไหมว่าพวกเราควรจะได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้าจริงๆและใน1ยอห์นบทที่4พระคัมภีร์บอกว่าเราควรมีจิตสำนึกและตระหนักถึงความรักของพระเจ้า พระธรรมตอนนั้นเปลี่ยนชีวิตของฉันมากเลยเพราะถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะรู้เลยว่าพระองค์ทรงรักคุณ ฉันเรียกมันว่าพระเจ้ากระพริบตาให้ฉัน มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่พระเจ้าทำให้คุณที่อาจจะมีความหมายเฉพาะกับคุณคนเดียว แต่คุณรู้แน่ๆว่าพระเจ้ากำลังสำแดงความรักให้กับคุณ และฉันก็ได้รู้อีกว่า พระเจ้ารักเราผ่านทางคนอื่นๆ เพราะพระเจ้าต้องการทำงานผ่านเราทุกคน เพื่อหนุนใจให้กำลังใจและเสริมสร้างซึ่งกันและกัน คุณอยากทำภารกิจไหมหนุนใจคนอื่นสิ มีผู้คนมากมายที่ต้องการการหนุนใจมากๆ มันน่าทึ่งมากบางครั้งแค่ฉันชมใครสักคน เขาก็ตอบกลับมาว่าคำพูดของคุณทำให้วันนี้ของฉันสดใส มันน่าทึ่งมากเลยนะแค่คำชมเล็กๆจากคุณ สามารถทำให้ใครบางคนมีวันที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเริ่มมองหาความรักของพระเจ้าในชีวิตของคุณเถอะ คุณอาจเริ่มจดบันทึกไว้และเขียนลงไปในสมุดว่า แต่ละวันพระเจ้าทำอะไรเพื่อคุณบ้าง ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าจะพูดตามตรงไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำและเป็นเรื่องเล็กๆเลย ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำล้วนยิ่งใหญ่ทั้งนั้น แล้วในโรมบทที่8ข้อ35ก็บอกว่าแล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบากหรือการเคี่ยวเข็ญหรือการกันดารอาหารหรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบหรือ หลังจากนั้นก็บอกว่าแต่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เรามีชัยเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย แล้วการเป็นผู้มีชัยเหลือล้นหมายถึงอะไร ฉันคิดว่ามันหมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นฝ่ายชนะตั้งแต่ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวความลำบากอีกต่อไปฉันจำได้เลยว่าเมื่อก่อนแค่เห็นเค้าโครงของปัญหานิดเดียวฉันก็โอ้ไม่นะ เมื่อก่อนฉันกลัวปัญหามาก โอ้ไม่นะอีกแล้วเหรอ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ถึงแม้จะไม่ชอบก็ตาม แต่ฉันรู้แน่นอนว่าฉันจะชนะมันได้ เพราะอย่างนี้ฉันจึงเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ฉันไม่จำเป็นต้องรอดูด้วยซ้ำว่าจะชนะเรื่องอะไร คุณเองก็ไม่ต้องรอเหมือนกัน เพราะคุณเองก็เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ขอบคุณที่อยู่กับเราในวันนี้ เรารักคุณจริงๆ และฉันอธิษฐานขอให้คุณมีวันที่ดีค่ะ